ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับอีกตามเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับของช่องมงคลพระเครื่องนะครับ วันนี้เราก็พบกันใน EP ที่ 19 นะครับ ของเรานะครับ และเราก็ขอยินดีนะครับต้อนรับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับ และเราก็ขอฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็ 0861223935 เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น ID Line ก็ 0861223935 ได้เลยนะครับทั้ง 2 ช่องทางนะครับ 2 ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เราก็เปิดด้วยราคานะครับ400ถ้วนนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับไม่บวกเพิ่มทุกรายการเลยนะครับ ย้ำนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะพี่นะอ่ะ มาดูรายการที่1นะพี่นะ รายการที่1นะครับสมเด็จนะพี่นะ เนื้อเก่าๆมวลสารแน่นๆนะพี่นะไปดูเนื้อหากันนะพี่นะ นี่เลยสวยๆอย่างนี้เลยพี่สวยๆเลย นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ โทรหาทักหาได้เลยนะพี่นะ0861223935นะพี่นะ ดูแจ่มๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะดูกันแจ่มๆเลย นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ0861223935นะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ดูด้านข้างนะพี่นะ0861223935นะพี่ พี่ๆท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหาได้เลยนะครับทักหาได้เลย นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยดูช้าๆชัดๆไปด้วยกันนะพี่นะดูช้าๆชัดๆไปด้วยกันสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ400นะพี่นะ400ราคาแบ่งปันนะพี่นะ400นะครับมาดูรายการต่อไปนะครับรายการ2นะพี่นะรายการที่2นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ มาดูนะพี่นะมาดูเนื้อหากันนะครับ เนื้อหาเป็นไงพี่เนื้อหาสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ เนื้อหาแก่งๆอย่างนี้เลยนะพี่นะแก่งๆอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะพี่นะ ทักหาได้เลยนะ0861223935นะพี่นะโทรหาทักหาได้เลยนะครับ ดูนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูด้านข้างนะพี่นะดูด้านข้าง สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ0861223935นะพี่นะ0861223935นะพี่นะ ปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะ2วันถึงหน้าบ้านนะพี่นะ2วันถึงหน้าบ้านเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนจะสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะพี่นะในอนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะรายการที่2นะพี่ปิดบอกปิดนะพี่นะ400นะพี่นะ400นะครับ ราคาแบ่งปันเลยพี่ราคาแบ่งปันมาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่3นะครับ รายการที่3นะพี่นะ ถูกใจรายการไหนทักหาโทรหาได้เลยนะพี่นะ ทักหาโทรหาได้เลยนะพี่นะ ดูเนื้อสวยๆอย่างนี้เลยพี่โอ้โห เก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ เก่าเลย สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลย 0861223935นะพี่นะ ดูด้านข้างนะพี่นะตุบๆตับๆเลยพี่ผมบอกเลยตุบๆตับๆเลย นะครับตุบๆตับๆ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเนื้อเก่าๆเลย พี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหาได้เลยนะครับ ทักหาได้เลยนะครับแก่งมากนะพี่นะแก่งมากเลย ผมบอกให้ว่าแก่งมากเลยรายการนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเนื้อ สวยๆอย่างนี้เลยไปช้าๆชัดๆนะพี่นะไปช้าๆชัดๆพร้อมกันนะพี่นะเราไม่เอาเปรียบกันอ่ะ รายการนี้นะพี่นะ400นะพี่นะ400นะครับ400เลยนะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะราคาแบ่งปันเลยนะครับ อ่ะไปดูรายการต่อไปนะรายการต่อไปรายการที่4นะครับรายการที่4สวยๆอย่างนี้เลยพี่ เรามาดูเกจไชโยกันมั่งนะพี่นะ เรามาดูเกจไชโยกันมั่งนะ เก่าๆอย่างนี้เลยพี่ นะ สวยๆอย่างนี้เลย นะครับ นี่พี่ดูด้านล่างโอ้โห สวยงามอลามแท้แม่ตะลึงนะพี่นะ อ่ะ400พี่ ปิดบอกปิดนะพี่นะกิ้งเดียวนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยพี่สวยๆเลย400นะพี่นะ2 วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3 วันนะพี่นะ สวยแชมแจ่มเลยนะพี่นะ อ่ะ400ปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะ คำเดียวนะพี่นะ อ่ะมาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่5นะพี่นะ รายการที่5เลยนะครับอ่ะมาดูเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ยังไงพี่สวยมากนะ ดูรอยเน่านะพี่นะ นี่ดูรอยแตกนะพี่นะ ผมบอกเลยว่าสวยนะ รายการนี้ แน่นๆไปด้วยมวลสารนะพี่นะ ดูรอยเน่ารอยเก่าพี่รอยยุบรอยย่นนะพี่นะ โอ้โห ฟุ้มลึกๆอย่างนี้นะพี่นะ อ่ะ400พี่ราคาแบ่งปันนะพี่นะ พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยในพี่ดูเนื้อตุบๆตับๆแน่นไปด้วยมวลสารนะยุบยุบจุบยนนะ400ครับ400ไม่แพงนะพี่นะ ราคาแบ่งปันพี่ นะพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหาได้เลย0861223935นะพี่นะโทรได้เลยนะพี่นะ โทรได้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยผมบอกเลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่ โอ้โหรายการนี้แกร่งมากสวยมากอ่ะ400พี่ปิดบอกปิดผมบอกเลยเนื้อแห้งอ่ะ พี่มาดูนางพญากันบ้างนะพี่นะ สวยๆกันนะพี่นะ ดูช้าๆชัดๆนะพี่นะ พี่ท่านไหนที่ชอบนางพญานะพี่นะ ไปดูแจ่มๆช้าๆชัดๆนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ สวยๆเลยพี่เก่าๆแก่งๆเลยนะพี่นะ เก่าๆแก่งๆอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆแก่งๆอย่างนี้เลย นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะดูแน่นไปด้วยมวลสารนะพี่นะ ด้านหลัง ไปช้าๆชัดๆกันเลยนะพี่นะ ไปช้าๆชัดๆกันเลย นะครับ นี่ ผมบอกได้เลยนะครับเก่าแน่นะพี่นะ ปิดบอกปิดพี่คำเดียวถึงหน้าบ้าน2วันถึงหน้าบ้าน3วันไม่เกิน3วันนะพี่นะ มาดูรายการต่อไปนะพี่นะ รายการที่7นะพี่นะสวยๆเลยอย่างนี้ สวยๆคมๆอย่างนี้เลยนะครับ แน่นไปด้วยนะ มวลสารนะพี่นะ พี่ท่านไหนที่ชื่นชอบ นะครับสไตล์แบบนี้นะพี่นะเนื้ออย่างนี้นะพี่นะ ทักหาได้เลยนะพี่นะ0861223935นะพี่นะโทรก่อนได้ก่อนนะพี่นะ โทรก่อนได้ก่อนทักก่อนได้ก่อนพี่ซุ้มลึกๆอย่างนี้เลยผมบอกให้นะครับ สวยๆอย่างนี้ นะครับ ดูด้านข้างนะพี่นะดูด้านข้างได้เลยนะพี่นะ ดูได้เลยนะครับโอ้โหผมบอกเลยนะครับ สวยงามนะพี่นะสวยงามมากเลยนะพี่นะ มาดูด้านหลังนะพี่นะ เป็นไงพี่ด้านหลังแน่นไปด้วยมวลสารนะพี่นะแน่นไปด้วยมวลสารเลย สวยๆเลยนะพี่นะ อ่ะปิดบอกปิดนะพี่คำเดียว กิ้งเดียวนะพี่นะ2 วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3 วันนะพี่นะไม่เกิน3 วันอ่ะอย่างช้าสุด4 วันนะพี่นะช่วงนี้น้ำท่วมอ่ะ มาดูพี่ มาดูรายการต่อไปรายการที่8นะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลย สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยพี่ เนื้อนะพี่นะ ผมบอกให้เลยนะ เก่ามากนะพี่นะ เก่ามากนะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลย โอ้โห สวยๆเลยพี่สวยๆเลย สวยๆเลยพี่ พี่ๆท่านไหนสนใจทักหาได้เลยนะพี่นะ ทักหาได้เลยนะพี่0861223935นะพี่นะเรายินดีแบ่งปันนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้นะครับพี่สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่ะแบ่งปันกันนะพี่นะแบ่งปันกันนะพี่นะ400นะครับปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวนะพี่นะ2 วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3 วันนะพี่นะครับอ่ะมาดูรายการที่9นะพี่นะ รายการที่9นะพี่นะ รายการที่9นะพี่นะ เนื้อฉ่ำๆนะพี่นะ เนื้อฉ่ำๆเลยพี่รายการที่9นะพี่นะ รายการที่9นะพี่นะ เนื้อฉ่ำๆเลยพี่ สวยๆนะพี่นะ สวยๆนะพี่นะ ปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดนะ ปิดบอกปิดนะพี่นะ400นะพี่นะ มาดูรายการที่10นะพี่นะ นี่รายการที่10นะพี่นะ แก่งๆแห้งๆสวยๆเก่าๆเลยพี่ รายการที่10นะพี่สวยๆเลยปลาช้าๆชัดๆเลยพี่แกร่งๆแห้งๆนะสวยๆเลยนะครับ ปิดบอกปิดนะพี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้นะพี่นะ โทรกิ้งเดียวนะพี่นะ0861223935นะพี่ทักก่อนได้ก่อนนะพี่นะ โทรก่อนได้ก่อนเลยนะครับ โทรก่อนได้ก่อนนะพี่นะทักก่อนได้ก่อนเลย นะครับ พี่ท่านไหนจะเก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตมีมูลค่านะพี่นะ พี่ท่านไหนจะเอานำไปใช้นะพี่ค้าขายก็ร่ำรวยนะเดินทางก็ปลอดภัยนะพี่นะ เดินทางก็ปลอดภัยนะทั้งไปทั้งกลับนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวนะพี่นะมาดูรายการต่อไปนะพี่นะ รายการที่11นะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยพี่ดูเก่าๆเลย โอ้โหดูพี่ดูเก่าๆเลยเนื้อกุๆเลยนะพี่นะ สวยๆนะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลยเนื้อเน่าๆนะพี่นะ สวยๆดูรอยเน่ารอยยุบรอยย่นรอยแตกนะพี่นะสวยๆเลยผมบอกตามตรงเลยนะพี่นะ โอ้โหผมบอกตามตรงเลยนะพี่นะ สวยงามนะพี่นะสวยงามนะพี่นะ สวยงามอย่างนี้มาดูด้านหลังนะพี่นะดูด้านหลังกันนะพี่นะ เก่าๆอย่างนี้นะพี่นะเก่าๆอย่างนี้เลยหายากนะพี่นะหายาก ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวปิดบอกปิดเลยนะครับรายการที่11นะพี่นะรายการที่11นะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะพี่นะมาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่12นะครับ รายการที่12นะ มาดูสวยๆเลยพี่รายการสุดท้ายเราสวยๆแห้งๆเลยเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยพี่ ผมบอกได้เลยนะ พี่นะรายการนี้ทีเด็ดนะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะพี่นะ โทรกิ้งเดียวนะพี่นะ2วันถึงหน้าบ้านนะไม่เกิน3วันนะพี่นะ โอ้โหพี่ดูเนื้อด้านข้างนะพี่นะผมบอกให้เลยตุ๊บๆตับๆเลยนะพี่นะ ตุ๊บๆตับๆเลยรอยยุบรอยย่นนะพี่ดูรอยแตกนะครับสวยๆเลยนะครับมาดูด้านหลังนะพี่นะ มาดูด้านหลัง เห็นด้านหลังเป็นไงพี่แน่นไปด้วยมวลสารนะพี่นะไม่ปิดไม่ได้แล้วนะพี่นะไม่ปิดไม่ได้แล้วนะ โทรก่อนได้ก่อนนะพี่นะทักก่อนได้ก่อนเลยนะพี่นะทักก่อนได้ก่อนนะพี่นะเราไม่เอาเปรียบกันนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้แจ่มๆอย่างนี้ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวนะพี่2วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3วันนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจรายการไหนนะครับทักหาได้เลยนะพี่นะทักหาได้เลยนะครับหรือขอรูปเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมนะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาดูช่องของเรานะครับช่องของมงคลพระเครื่องนะครับพระบ้านๆของเรานะครับก็ขอพี่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณครับผม